มาคิดตรองดูภาพในอดีต ช่วงชีวิตพี่มี สุขใจหาได้เทียมได้ ณที่แห่งนี้ ร่วมปันถ้อยคำวาจา ภาพงามน้องเจ้าดูเด่น พี่ตะลึงไม่จางเลือนหาย อยากให้เป็น เรื่องจริงสัมผัสร่วมกัน มาช่วยกันคิดสร้างสรรค์ วิมานเกิดขึ้นในใจเรา มาร่วมกันฝัน อย่ามองแค่เพียงภาพฝัน เลือกรักบนความเพ้อฝัน เป็นวิมานเกิดขึ้นมีจริง ต่อแต่นี้ ร่วมกันเดินคนละก้าว ขยับเท้า ที่เรามี ไขว่คว้าหาทางสุขสันต์ สร้างตำนาน ในฝันที่เป็นความจริง ช่วงชีวิตดียิ่ง ฉันและเธอพบวันรื่นรม มาคิดตรงดูภาพในอดีต ช่วงชีวิตพี่มี สุขใจหาได้เทียมได้ ณที่แห่งนี้ ร่วมปันถ้อยคำวาจา ภาพงามน้องเจ้าดูเด่น พี่ตะลึงไม่จางเลือนหาย อยากให้เป็น เรื่องจริงสัมผัสร่วมกัน มาช่วยกันคิดสร้างสรรค์ วิมานเกิดขึ้นในใจเรา มาร่วมกันฝัน อย่ามองแค่เพียงภาพฝัน เลิกรักบนความเพ้อฝัน เป็นวิมานเกิดขึ้นมีจริง ต่อแต่นี้ ร่วมกันเดินคนละก้าว ขยับเท้า ที่เรามี ไขว่คว้าหาทางสุขสันต์ สร้างตำนาน ในฝันที่เป็นความจริง ช่วงชีวิตดียิ่ง ฉันและเธอพบวันลื่นรม